ก็จับจ่ายใช้สอยเนาะมีโครงการดีๆจากผู้ใหญ่ออกมาให้เราได้ จับจ่ายใช้สอยเพราะปกติเราก็มีการซื้อของจำเป็นหรือว่าทานอาหารอะไรกันอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็มาช่วยลดเงินในกระเป๋าเรานะคะด้วย ผู้ใหญ่ที่ใจดีที่ดูแลประชาชนนะคะอันนี้ก็ พี่ฝนมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนเพราะว่าใช้สิทธิ์กันไปเรียกว่าสิบกว่าวันแล้วเนาะสิบเกือบยี่สิบกว่าวันแล้วสำหรับชุดแรกชุดที่สองเป็นวันโชคดีอีกหนึ่งวันนะคะเป็นวันมหัศจรรย์มองเห็นเรื่องดีๆอีกนะคะด้วยความมหัศจรรย์ ก็คือจากที่พี่ฝนมีความรู้เรื่องแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วพี่ฝนนะมีการไปติดตามหมอแกนใช้ความรู้เรื่องของการแลกเงินตราต่างประเทศใช่ไหมแล้วพี่ฝนก็ทำตรงนั้นแล้วซึ่งเป็นงานที่สบายแล้วพี่ฝนก็คือได้กำไรตรงนั้นพี่ฝนก็มีการทำคลิปบอกน้องๆไปถึงเรื่องแนวทางใครที่แบบว่าอยากได้งานสบายอยากได้มีเงินเพิ่มอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะซึ่งตรงนี้ซึ่งพี่ฝนก็ไม่ได้ไม่ได้ดูหมอแกนเขามาเรียกว่าเป็นอาทิตย์เลยเพราะว่าช่วงนี้ด้วยที่สหรัฐซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะหลักหลักแล้วที่มีผลทางด้านเศรษฐกิจนะคะที่เขาอยู่ในการเลือกตั้งก็เลยทำให้พี่ฝนนิ่งไปเพราะว่าคิดว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวพี่ฝนก็เลยไม่ได้ติดตามคุณหมอแกนเพราะว่าเวลาติดตามคุณหมอแกนเนี่ยจะทำให้รู้คร่าวๆว่าช่วงนี้ควรจะไปซื้อหรือควรจะไปแลกแล้วอยู่ๆก็มีคลิปของคุณหมอขึ้นมา มีคลิปของคุณหมอขึ้นมาซึ่งเป็นคลิปของวันที่สาม สามพฤศจิกายนค่ะซึ่งพี่พี่ฝนไม่ได้ดูแล้วพี่ฝนก็เข้าไปฟังฟังฟังนะคะแล้วก็ฟังเกือบจะเกือบจะจบคลิปแล้วอะค่ะเพราะคุณหมอพูดถึงเรื่องของอนาคตประเทศไทยซึ่งคุณหมอเขาก็พูดแล้วว่าถ้าเขาไลฟ์จบเนี่ยเขาก็ต้องลบเขาต้องลบคลิปอันนี้เพราะว่ามันมันมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเพราะว่าเป็นการพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของระดับประเทศเราเลยเรื่องของผู้มี ผู้มีชื่อเสียงหลายๆท่านแล้วก็เรื่องของ การก็เรียกว่าเขาเป็น คุณหมอเนี่ยเขานั่งเขาเรียกอะไรนั่งสมาธิตั้งแต่สามขวบเขารู้อนาคตเลยแล้วเขาก็บอกหลายเรื่องเลยซึ่งพี่ฝนก็โอ้ทึ่งทึ่งทึ่ง ที่มีการจับจ่ายใช้สอยยังไงเนี่ยก็ซื้อเป็นพวกของแห้งที่ที่เราสามารถเก็บไว้ได้เนี่ยก็ยังไงก็เอามาตุนไว้นะคะสำหรับเศรษฐกิจปีหน้านะก็ทยอยทยอยนะคะอะไรที่จำเป็นที่ไม่แบบว่าเอ่อไม่ได้หมดอายุง่ายอะค่ะเรียกว่ามีอายุการใช้งานนานๆหน่อยประมาณเหมือนแบบกระดาษทิชชู่หรือหรือของใช้จำเป็นที่แบบว่าสามารถเก็บได้ สองปีสามปีอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ก็คือทยอยเนาะทยอยทยอยซื้อมาไว้อย่าอย่าได้โหมหนักนะคะแล้วก็ ก็ก็ปกติเราใช้อยู่แล้วเนาะเราใช้อยู่แล้วเราก็เราก็ซื้อเก็บไว้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ได้ใช้ของเราเนาะเอออันนี้ก็ คุณหมอเขาก็ออกมาบอกนะคะว่าเศรษฐกิจปีหน้ายังไงซะก็ใครที่เข้าไปติดตามคุณหมอหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกเป็นลูกของคุณหมอนะคะว่าใครที่ติดตามก็หมอเขาก็บอกว่าเป็นลูกของเขาเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามเขาก็จะไม่ไม่เขาเรียกอะไรเป็นคนที่โชคดีอะว่าง่ายๆนะคะซึ่งพี่ฝนก็โอเครับรู้แล้วว่าเราก็ต้องมีการแบบว่า สิ่งของเครื่องใช้ที่ที่ไม่มีการเสียที่มีการเก็บได้นานๆเนี่ยก็ซื้อซื้อเก็บไว้แบบประมาณกระดาษทิชชู่อะไรประมาณนี้นะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกกันอีกทอดๆนึงนะคะเรื่องดีๆพี่ฝนก็ไม่เก็บไว้นะคะเออถือว่าเป็นเรื่องดีและย้อนมากับเรื่องเอ่อความมหัศจรรย์เนี่ยว่าเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงในในในสิ่งที่พี่ฝนไม่คาดคิดมาก่อนอะว่าอยู่ๆมีคลิปของคุณหมอเด้งมาหาพี่ฝนน่ะพี่ฝนต้องขอบคุณ ในสิ่งที่พี่ฝน ยึดถือหรือเรียกว่าสิ่งที่พี่ฝน เรียกว่าเป็นความเชื่อนะคะอันนี้เป็นความเชื่อคือพี่ฝนมีการนั่งสมาธิอะนะคะแล้วพี่ฝนก็เลยค่อนข้างที่จะติดต่อก็คือพอพี่ฝน มีสมาธิอะค่ะเหมือนว่าพี่ฝนดูลมหายใจของตัวเองดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเนี่ยทำให้พี่ฝนมีมีสมาธิแล้วก็มีสติแล้วก็เกิดปัญญาซึ่งตรงนี้พระพุทธเจ้าก็ทำมาอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าพี่ฝนมาพูดแต่ให้สังเกตว่า เอ่อเกจิอาจารย์เอาว่าพระพุทธเจ้านะแล้วก็เกจิอาจารย์ดังๆหรือแม้หมอแกนก็เถอะหรือแม้ว่าเอ่อโค้ชครู สมัยเนี่ยที่ออกมาดังเนี่ยเขาก็จะเชิญชวนให้เรานั่งสมาธิถูกต้องไหมคะถ้าใครที่แบบว่าไปติดตามหรือว่าเป็นลูกทีมหรือเป็นแม่ทีมครูดังๆทั้งหลายนะคะก็สังเกตไหมเขาก็จะให้มีการสวดมนต์นั่งสมาธิเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
หลายๆดัง
ถึงแม้ว่าบางคนที่แบบว่าไม่ได้ไปอยู่ในทีมใครแต่ว่าบังเอิญมาเห็นพี่ฝนพูดอะไรเงี้ยนะคะพี่ฝนจะบอกว่าตรงเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ความเชื่อเลยนะเรื่องของการนั่งสมาธิเรื่องของการดูลมหายใจอันเนี้ย มีหลักฐานมาแล้วเราพี่ฝนคนพุทธนะคะพี่ฝน ให้คือเกิดมาพี่ฝนก็เป็นคนพุทธแหละฝนก็ศรัทธาแล้วก็นับถือในพระพุทธเจ้าเนาะแล้วพออายุป่านนี้พี่ฝนก็มารู้เรื่องของกฎจักรวาลพี่ฝนก็เลย เอ่อได้ยินคำว่าพระเจ้าซึ่งเป็นจิตบริสุทธิ์เป็นความรักซึ่งพี่ฝนก็ออกมาพูดเรื่องของความรัก ทุกครั้งเลยนะคะเพราะความรักเนี่ยมีให้ทุกๆคนมีให้ทุกๆสรรพสิ่งซึ่งพี่ฝนก็มีการดูต้นไม้มีการรดน้ำต้นไม้นะคะก็มีเป็นการผ่อนคลายถูกไหมแล้วสำหรับบางคนน้องบางคนหรือ บางเอ่อใครบางคนที่มีสัตว์เลี้ยงน่ะก็จะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนถูกต้องไหมคะนี่แหละมันก็เป็นเรื่องของความรักทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อนะคะแต่ความหมายก็คือพอพี่ฝนมีการนั่งสมาธิพี่ฝนมีความรู้สึกว่าพี่ฝนได้ได้ ได้รู้เรื่องความมหัศจรรย์พี่ฝนก็เลยค่อนข้างพูดเร็วแล้วก็รัวนะคะก็ขอให้ ใครที่มาเห็นพี่ฝนก็ขอให้ตั้งสติแล้วก็จับใจความเพราะพี่ฝนก็ว่าตัวเองพูดค่อนข้างเคลียร์นะคะว่าตรงนี้ไม่เป็นความเชื่อนะถ้าใครทำได้ก็คือขอขอให้ทำแล้วกันนะก็คือดูลมหายใจแล้วก็นั่งสมาธินะตรงนี้จะมีประโยชน์กับตัวเองมากๆเลยและพอพี่ฝนทำพี่ฝนมีการแบบว่าเดินแล้วก็หมายถึงเดินออกกำลังกายนะคะแล้วพี่ฝนมีการสวดมนต์ด้วยแล้วพี่ฝนก็ แต่นั่งสมาธิเนี่ยไม่ได้บ่อยพี่ฝนนั่งสมาธิไม่ได้บ่อยนะคะแต่ว่า พี่ฝนค่อนข้างรับพี่พี่ฝนพูดบ่อยว่าพี่ฝนทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วพี่ฝนก็เลยค่อนข้างฟังฟังคลิปที่พี่ฝนสนใจแล้วพี่ฝนก็ได้ ได้วันนี้ค่ะหมายถึงว่ามีสิ่งมหัศจรรย์ก็คือมีคลิปของคุณหมอมาบอกมา เอ่อมีการแจ้งข่าวล่วงหน้าอะไรแบบนี้พี่ฝนก็ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดกับชีวิตของพี่ฝนนะคะว่า โอ้โหอยู่ๆเด้งมาหาพี่ฝนวันนี้เกิดอะไรขึ้น แล้วที่มหัศจรรย์ก็คือพี่ฝนดูยังไม่ทันจบอะดูเหลือประมาณน่าจะไม่ถึงสองนาทีประมาณนี้ค่ะคลิปก็จะจบนะเพราะพี่ฝนก็ดูมาตั้งแต่ต้นเลยพี่ฝนก็รู้ รู้อะไรมาหลายๆอย่างแต่ที่รู้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของธนาคารกรุงไทยใช่ไหมที่วันนี้ก็ประกาศ ว่า ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วซึ่งคุณหมอเขาทำนายไว้ตรงเป๊ะเลยนะคะเออซึ่งตรงนี้ก็พูดได้เพราะว่า เกิดขึ้นจริงแล้วมีการออกข่าวแล้วนะคะซึ่งเรื่องอื่นๆเนี่ยถ้าใครไปไปเป็นผู้ติดตามของคุณหมออ่ะก็จะรู้เนาะเออซึ่งพี่ฝนก็ก็พูดแค่เรื่องที่ เอ่อเป็นจริงขึ้นมาเป็นข่าวในทีวีแล้วนะพี่ฝนก็เลยพูดได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยพอพอดูคลิปไปอะแต่อย่างที่บอกอะค่ะเหลือประมาณสองนาทีจะจบคลิปพอดีน้องเขามาคุยเรื่องอะไรไม่รู้ทำให้พี่ฝนแบบออกมาจากคลิปนั้นและพี่ฝนอาจจะย้อนพอหลังจากนั้นพี่ฝนจะย้อนกลับเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งคลิปหายไปแล้วค่ะคลิปหายไปเลยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องอยู่ในประวัติการการดูถูกต้องไหมคะมันจะต้องขึ้นค้างอยู่ที่หน้าจออะไรประมาณเนี้ยไม่มีค่ะคลิปหายไปเลยพี่ฝนก็แบบโอ้โหคือแบบ พี่ฝนไม่รู้จะขอบคุณอะไรดีแต่พี่ฝนก็คือขอบคุณ ขอบคุณความมหัศจรรย์ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ฝนนับถือนะคะที่มา บอกข่าวมาแจ้งข่าวพี่ฝนอะไรประมาณนี้แล้วพี่ฝนก็ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีนะคะพี่ฝนก็มา บอกน้องๆต่อนะคะน้องๆแล้วก็คนที่ติดตามนะคะว่าเออ การใช้จ่ายก็ จะบอกให้ประหยัดพี่ฝนก็ ฟังเรื่องของกฎแรงดึงดูดด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าการประหยัดเนี่ยจะยังไง เพราะพี่ฝนคนนึงเนี่ยก็โครงการที่พูดตั้งแต่ต้นเลยเนาะเรื่องคนละครึ่ง ก็มีการใช้จ่ายกันแบบว่ามันก็ค่อนข้างค่อนข้างโล่งอะเนาะเราแบบอืมรัฐบาลออกให้ครึ่งนึงอะเราก็แบบว่าค่อนข้างโล่งในการที่ใช้จ่ายนะ แต่อันนี้ก็คือเป็นเป็น เรื่องของอนาคตนะคะที่พี่ฝนบอกเมื่อกี้ว่าว่าอะไรที่ซื้อตุนได้ก็ก็ทำไปนะคะ แต่แต่อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกนะคะ ก็ค่อนข้าง อะไรที่แบบแค่ซื้อได้อะอย่างอย่างที่พี่ฝนบอกกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยไม่ได้มีหมดอายุแล้วเราก็ใช้อยู่แล้ว ถ้าไม่ได้เป็นจริงขึ้นมาเราก็ยังได้ใช้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบอกกันในคนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่ฝนนะคะ ก็หวังว่าคนที่เห็นคลิปเนี้ยจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้รับประโยชน์มากมายเลย เพราะว่าพี่ฝนรู้เรื่องความมหัศจรรย์จากคลิปนั้นแล้วก็ได้ประโยชน์หลายเรื่องจากคลิปนั้น แล้วพี่ฝนไม่ได้เก็บไว้ เพราะพี่ฝนมีความรักให้ในทุกๆคนนะคะ ซึ่งตรงนี้พี่ฝนคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่ควรจะเก็บไว้นะคะ พี่ฝนก็เลยมาขยาย อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นความรักนะ เพราะจริงๆแล้วเราก็คือมนุษย์นะ เกิดมามีลมหายใจในทุกวันนี้ก็ มีคุณค่าแล้วก็ทำประโยชน์ ออกไป